เออวันนี้ก็พักผ่อนเต็มที่มากกว่าเมื่อวานครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ มีบาดเจ็บนิดนึง
หลังแข็งหมดแล้วครับ
มีความตื่นเต้นครับ
ความหล่อมันธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับพร้อมพร้อมแล้วอาจารย์
พร้อมแล้วพร้อมอยู่คนเดียวอ่ะ
ยังสบายดีครับ โอ้ตอนนี้แย่แล้วครับ เริ่มตึงแล้วครับอาจารย์
ตอนนี้ครับ coaching point ล้วนแล้วครับตอนนี้
เรียกอะไรเรียกอะไรอ่ะ
โอ้ตึงเลยครับไม่ไหวครับตึงมากครับ สุด
โอเควันนี้ก็มาแต่เช้าครับ ก็จะเป็นคาบสุดท้ายของภาคสนาม อ่าเหลือบ่ายนี้ที่จะเป็น goalkeeper ด้วย แต่ว่าเช้านี้ก็จะเป็นภาคสนามในเรื่องของเกมรับ ก็ดูจากสภาพแล้วก็แต่ละคนเริ่มบอบช้ำเหลือสุดท้ายแล้ว อาจจะต้องฝ่าไปได้ เดี๋ยวขออนุญาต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 นิดนึงเอ่อคราวนี้เราลองอัดครั้งนิดนึงครับ อาจารย์ ขออนุญาตนิดนึงนะพอดีตอนที่เราออกมา present ตรงนี้ พยายามทำความเข้าใจกับ รูปแบบที่คุณเตรียมมาหน่อย ทำความเข้าใจเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดอ่ะเราไม่ใช่ มาไล่อ่านอย่างนี้เพราะถ้าไล่อ่านอย่างเงี้ย คุณจะไม่ได้มองตาผู้เล่นคุณเลยถูกไหม แล้วคุณก็ไม่ได้จำมาเลยคุณแค่มาไล่อ่านว่าเขียนอะไรมาแล้วก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ที่คุณเตรียมมาเนี่ยมันคือมันอยู่ในในนี้แหละ แต่ที่เราโชว์ภาพคือเราต้องการให้เด็กเห็นภาพว่าเออเราต้องการเล่นอะไร เพื่อเป็นภาพ ที่มันมากกว่าการพูด เขาจะได้ฟังเราด้วยดูภาพด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยคือแบบนี้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวจะเล่นหนึ่งต่อหนึ่งมีประตูฝั่งหนึ่งบอลจะเสิร์ฟจากโค้ชแล้วก็เล่น แค่นี้เองนี่คือวิธีการที่จะแนะนำมานะอันที่สองโอเคจะเล่นสองสองนะครับสองสองบอลเสิร์ฟที่โค้ช เล่นสิ่งที่ผมจะโฟกัสคือเรื่องของ หนึ่งต่อหนึ่งกับ cover เห็นไหมสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยสองข้อนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำเราจะไม่ได้มาหันหลังเข้าบอร์ดแล้วก็เออผมจะหนึ่งสองสามสี่ ไม่ใช่ coaching point บางทีตรงนี้อาจจะไม่ต้องแตะยังได้เลย เพราะว่าเราจะเอา coaching point หรือ concept ที่คุณไปเตรียมมาเนี่ยไปบอกในสนาม เราจะสั้นๆแค่นี้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะออกมาพูดพยายามให้มัน short and sharp ไง สั้นๆ แต่เข้าใจง่ายๆ เราจะทำอะไรเราจะเล่นอะไร ครับส่วนอันเนี้ยพอเวลามันไป transfer มันก็ต้องเป็นสองข้อเดียวกัน ถูกไหม จากอันนี้มาเป็นอันนี้เป็นสองข้อเดียวกันที่เป็น concept ที่คุณเตรียมมา สุดท้ายโอเคในเรื่องแดนก็ว่ากันไป เพราะเวลาที่ทำ cover ตัวอย่างเรื่อง cover นะ cover ทำได้แดนไหนมั่งอะ ทุกแดนทำได้ทุกแดนมันอยู่ที่คุณจะเลือก วันนี้โฟกัสอยู่แดนกลาง วันนี้โฟกัสอยู่แดนบนหรือ จะมารับลึก ก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะปรับประยุกต์ได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมฝากไว้สองข้อนะ ข้อแรกอะไร short sharp เอาเอาเอาคำว่า short sharp เป็นยังไง อันแรก กระชับ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นด้วยถูกไหมไม่ได้หันหลังนะอันที่สองคือ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจมาข้อแรก ให้มันลิงก์กันระหว่างสองอันนี้ นะครับ เวลาที่เราวางเพราะเดี๋ยวเวลาที่คุณไปทำ ทดลองสอนอ่ะ มันก็ต้องแบบประมาณนี้ นะเวลาที่เรามีเวลา สิบห้า นาที ถ้าเรามานั่งอ่านเลยหมดไปแล้ว ห้า นาทีเนี่ยในสนามคุณเหลือ สิบเอ็ด ไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ แต่ไม่ได้ห้วนจนไม่รู้เรื่องนะ ทำความเข้าใจกับมันคุณจะได้พูดแบบแบบนี้ได้เลยเหมือนกับที่เราอยู่สโมสรหรืออยู่ academy นั่นแหละไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็หันเข้าหากระดาษนะครับ ส่วน detail ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันในสนามนะเดี๋ยวโค้ชโค้ชป๊อกจะบอกในสนามว่าอะไรยังไงบ้างนะครับมีคำถามไหม ไม่มีนะอ่าโอเคเชิญกลุ่มต่อไปครับ
ได้เลย ตัดสินใจครับ
กิจเนียนคงครับ ปีหน้าอยู่เมืองทอง
อันนี้ไอ้ซ้อมคาวันไม่ได้ โหวันนี้ลากยาวครับ จบเที่ยง เอ่อ ยาวหน่อย อาจจะ รายละเอียดเยอะ เดี๋ยวเราก็ มาพักกินข้าวนะ อันนี้กำลังเดินไปห้องอาหารแล้ว กินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะบ่ายสองครึ่งบ่ายสองสิบห้านะ ก็จะเข้าห้องเรียนในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งไปสรุปของเมื่อวานกับวันนี้ วันนี้ขอตัวไปพักก่อน ร้อนจริงๆ บ่ายนี้จะเป็นเรื่องของ goalkeeper ครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีวิทยากรพิเศษมาสอนเรื่อง goalkeeper แต่ก่อนที่เราจะ เรียนเรื่องประตูก็มีการถ่ายรูปนิดหน่อยก่อน อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเรียนเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับสำหรับวันนี้ ก็ในหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับ ก็ผู้รักษาประตูก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามีวิทยากรพิเศษที่เกี่ยวกับประตูโดยเฉพาะนะครับพี่ชัยยงคำเปี่ยมยินดีต้อนรับพี่ชัยยงครับ
สวัสดีครับ ชิดเส้นเกินไปนั่งกินแล้วท่าไม่ดีก็ออก เฮ้ยเพื่อนแม่งปิดเสานี้กูยืนเสานี้ ใช้เทคนิคอะไร collapse diving รับหรือชกแล้วแต่ นะครับ จะไปละเอียดก็นู่น